มาครับต่อคลิปสองครับ นี่ครับ เริ่มลงมาเริ่มคล้องแล้วครับ คล้องสายแล้วครับ นี่ครับกั้นที่ไว้ครับนี่ครับ กั้นไว้นะครับ ไปหน้ารถครับขึ้นป้ายเลยครับ นะครับ ติดไฟเลน บริเวณถนน ทั้งสี่สามทิศสี่ทิศเลยครับ ไม่ให้รถสัญจรผ่านครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ครับเริ่มเกาะสายแล้วครับยกขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ข้ามไปอีกฟากหนึ่งครับเกาะครับ มีเจ้าหน้าที่ควบคุมอยู่ฝั่งนี้ครับนะครับฝั่งนี้ครับ คอยวิทยุบอกครับ ว่า ยกไปทางไหนครับ นี่ครับขึ้นป้ายเอาเขตอันตรายครับนะครับตรงศาลานะครับ ดูครับมาลุ้นกันครับ เมื่อก่อนใช้หอนี้ครับแล้วก็ทำขึ้นใหม่ครับ ดูไปเรื่อยๆครับ อยู่ในโรงพยาบาลครับพี่น้อง อยู่ในโรงพยาบาลวาปีปทุม มาดูครับว่าเขาจะยกลงยังไงครับ คอยดูคอยลุ้นกันครับ แต่ที่แน่ๆครับเจาะไปแล้วครับทั้งสองรูทั้งสองฝั่ง ร้อยเชือก นะครับ ยื่นเฉียน เกินทั้งสอง ทั้งถนนนะครับ ค้ำ วันนี้ฝนตกครับตกแรง ตกทั้งวันครับวันนี้คิดว่า สภาพอากาศ อากาศดีครับฝนตกฝนปล่อยๆ ทำงานไปก็ฝนปล่อยๆไปครับ รุ่นนี้กี่ตันครับ เครนขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับกี่ตัน ใหญ่มากนะครับครับ โอ้โห เส้นเล็กๆทีแรกนึกว่าเชือกครับดึงประคอง ที่หย่อนลงมาข้างล่าง คือสายแก๊สครับ <laughs> นึกว่าทีแรกนึกว่านะครับ นึกว่าสาย นึกว่าเชือก ดึงกระเช้าไว้ครับ แต่ไม่ใช่ครับนี่คือสายแก๊สครับ ไปตัดนะครับ เริ่มตึงแล้วครับ ดึงเชือกตึงขึ้นแล้วครับ เอาคนลงมาก่อนครับ ผมคิดว่าสงสัยคงจะยกขึ้นออกก่อนนะครับยกขึ้นแล้วก็ค่อยขยับเข้ามาแล้วก็ค่อยนอนลงครับ มาดูกันครับดูไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้กำลังขี่กระเช้าเล่นกันอยู่ครับ หมุนติ้วๆครับ <laughs> จะมีคลิปสามไหมครับ รอชมไปครับ นานๆทีครับ ช่วงนี้ภารกิจเยอะครับไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงครับ อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ อ๋อดูจากท่าทีแล้วครับไม่ใช่เอานอนลงครับเนี่ยอยู่ตรงกระเช้านะครับเห็นเขาลากไปสงสัยว่าจะ ใช้แก๊สตัดครับ ตัดแล้วก็ยกลงเลยครับตัดครึ่งครับนะครับเตรียมแล้วครับ สงสัยจะใช้แก๊สตัดหัวน็อตเลยครับ ตัดหัวน็อตให้ขาด แล้วก็จะยกออกเลยครับ ยกออกครึ่งหนึ่งครับ คิดว่านะครับเนี่ย แล้วก็ยกลงข้างล่างเลย ครับ ทำการจุดแก๊สนะครับ โอ้ ดูจากทรงแล้วไม่ได้ตัดหัวน็อตนะฮะ สงสัยจะตัดถังเลยครับ ครับ ทุกคนกำลังใช้เชือกครับ ไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปแล้วเขาว่าได้ครับนี่ครับ เขามี ริบบิ้นกั้นอยู่ครับนี่ครับ เชือกมัดยึดเลยแล้วครับ ทำการเจาะครับ ทำการตัด ใช้แก๊สเป่าตัดขาดเลยครับเนี่ย ใช้คงใช้เวลานานครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เรามาดูตอนยกลงเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ